สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเห็นคนสวยไหมคะ ก็สิเอาคนสวยมาได้นะคะ พี่น้องจ้ามื้อนี้นี่พาแม่เพิ่นกินอาหารแบบบ้านๆง่ายๆนะคะกับตำลาวใส่เม็ดกระถินแล้วก็หอยเด้อพี่น้องเด้อหอยนาหรือหอยโข่งบ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้องจ้าเลี้ยงแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องเห็นบ่จ้า มาแรงแซงทางโค้งนะคะ
นี่แม่ไข่
พี่น้องจ๋ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะนี่เด้อพี่น้องของอิหล่าพากินเด้อหอยโข่งก็มีเด้อหอยโข่งหอยนาก็มีเด้อค่ะผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาเด้อขึ้นรูปไว้ให้ด้านข้างคลิปเด้อค่ะ เอาลุยเลยแม่พี่เนี่ย
มีไข่พร้อม
มีใครพร้อม น้ำลายแตกหน่อยเนาะ สดใหม่ได้พี่น้องนี่
หากินยากเนาะ
หากินยากเด้อค่ะหวาน หวานมันพลอย ไม่เป็นละ มันพลอย ถ้ามันสดมันใหม่มันจะหอมแล้วก็หวาน พลอยบ่หยาบ หนึ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องนะแม่เนาะ
แม่น
หนึ่งใส่ใบมะกรูด มันต้องคอยสิน้ำจังคอยสิบ่อนอยู่ในหอยแม่พี่น้องมันต้องคอยงามแซ่บพร้อม แซ่บแท้แม่
เอากันก็ตำบักหุ่ง มาได้ฮอดไข่
ไม่เห็นไหนไม่คือออกซั่น
เสียบแล้วก็หมุน
ใส่
เสียบหัวแล้วก็หมุนหมุน
ทางไหนอ่ะ
หมุนเออนั่นแหละนั่นแหละหมุนเออ
โอ้พี่น้องนี่
<laughs> เทคนิค
เสียบแล้วก็
หมุน
หมุน
มันจะขึ้นหมด
ออกมาเป็นดวงนี่ พี่น้องมันก็ปึกแท้ วันนี้เปิด2เวทีเช่นเคยนะคะพี่น้อง
มันจะกินกับไข่มัน
อันนี้ไม่กินได้ไหม
ได้
ไปหมดจ้ะ
แม่กินหมดแล้ว
เอาเตะอ๋อ
อืมค่ะ
หวานจ่อยๆอยู่
มันพลอย พลอยคือสมัยเป็นเด็กน้อยที่เราไปเก็บฝนตกใหม่ๆอะ แล้วงั้นน่ะ พอเลี้ยงตามธรรมชาติจิ้มซีฟู้ดเนาะ
แซ่บแต่จิ้มแห้งนะมันเผ็ด แซ่บ
แซ่บ
จิ้มเข้าไป หมุนไปเด้พี่น้อง
หมุนหมุน
โอ้ยหมุนเหล่านี้มันคือขาดละแม่
บางตัวมันก็ขาด
โอ้ยโชว์หน่อยดิโชว์ยังดิ ถึงจะไม่ใช่เซียนหอยแต่อร่อยนะคะ วันนี้เป็นแม่ค้าขายหอยค่ะ
นี่มันมาขาดแต่ว่าถ้ามันตัวใดมันมีไข่บ่ขาด
อร่อย เอาไปก้อยก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องหอยนาหรือหอยโข่งเด้อค่ะ
เฮ็ดเป็นคือลาบเนี่ย
ที่เอิ้นผู้ว่ามากินข้าวนำก็บ่ได้เพิ่นมีลูกมีเมียแล้ว มันคือขาดนะแม่
มันแล้วแต่โตมั้ง มันจะขาด
ของมันแซ่บเนาะ
แม่ว่าอีกเมนูหนึ่งผู้ใดมักกิน ผัดกะเพรา
อีหลีเด้
เอาหอยจิ้ม
เว้าเล่นบ่จริงแม่เคยเฮ็ดติ
เคย
แซ่บ หอยสดเด้อค่ะพี่น้อง
ผัดเผ็ดไหม เฮ็ดผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดแม่นอยู่แม่
เพราะว่าผิด เพราะว่าเว้าผิด ผัดเผ็ดน่ะแซ่บ
น้ำจิ้มพี่น้องเบิ่ง เหลือตุ้ยๆอยู่ แซ่บเด้อค่ะ แนะนำเลย
อืม บางตัวก็ออก
หรือว่าล่ะหมุนแรงไป
หมุนค่อยๆบางตัวมันก็ขาด ขาดแล้ว
อุ๊ยขาดอีหลี น่ะมึงพี่น้อง
ตัวนี้ก็ขาด
จั่งซี้เด้อวัยรุ่นเด้อ
จิ้มซีฟู้ดเนาะ
แซ่บ
เป็นโควิดด้วยจ้ะ พักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะว่าปากยังอยู่ตามโทรศัพท์แตก
แล้วว่าพอแล้วอยากเลยเด้ แล้วอยากบ่ได้
มันไม่แข็ง
อร่อยมาก
มาถามอยู่
ฟักให้เรา
ความที่กินมันแต่ไม่ต้องกินเนาะบ่มีอรรถรส
หอยจูบเนาะแม่นะ โอ้ยเนาะข้อยอยากได้ใส่มานำอู้มึง
บางตัวมันก็ขาด บ่ นิดเดียว
แซ่บแท้ ยำได้บ่ล่ะแม่
ยำโยะๆคืนด้วย
เล็บแดง หอยนี่ไปอั่นเฮ็ดอ่อมได้อยู่ดีเนาะแม่เนาะ
ได้แต่มันจูบบ่ได้มันต้อง
ดูมันไข่มันแม่
จิ้มเอา
เผ็ดแม่ไข่บ่แม่
แม่นไข่หอย
พี่น้องมีฮอดไข่ไข่หอยมันๆเด้จ้ะ
แซ่บ
มาให้มาได้ นี่มันมีลูกเนี่ย
แล้วก็กรอบ หัวขึ้นทุกๆกันแล้ว
ถ้าเราบ่อยากนึ่งหรืออยากหยังจี่หอย
หลายเลยนี่จ้ะ
แม่นอยู่
ไฟ
จี้หอย
แซ่บ
แล้วมันโดน มันแห้งได้จี้หอยอ่ะ
มา
เอาหอยไปจี้พี่น้องมันจะแห้ง
นี่มัน เป็นเก้มากแม่เห็นไหมเห็นไหม
ดังไฟอ่อนๆใส่เหล็กย่าง
ไป ตลาดมักหนึ่ง อยู่กรุงเทพอ่ะขายแพงแพงพี่น้องไปอีกหน่อยนึง ไม่ถือว่าแพงหรอกแม่
อยู่แล้วจ้ะ
เพราะว่า
เพิ่นซื้อไปกับแพง
เพิ่นซื้อไปกับแพง ให้ฮอดน้ำจิ้มอีก ถ้าพี่น้องอยากได้สดอยากได้ไหม หวานจุ่ยๆแบบนี้ ทักแชทมาเลยค่ะพี่น้องจ๋า พร้อมส่ง
ขาหมูที่ว่าเด็กไม่เด็กขนม
สวยไหม มันจะคะกันไป แต่ว่าหน่วยส่ำนี้พองามๆ
บ่น้อยบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง พอดีใหญ่หลายก็บ่เป็นตากิน
สะอ่อน
เนี่ย อันใหญ่สุดข้อยกินแบบนี้
ถ้าอยากกินเพิ่มมากินขาหนูเลยจ้า
มันมีหลายไส้พี่น้อง แต่ไม่เล็กนะคะใหญ่อยู่นะพี่น้องในคลิปอาจจะเมืองหน่อยเด้อแต่ของจริงไม่เล็กนะ แซ่บพุ่นละ ดังปึดๆอยู่ มึงฟังเสียงหย่ำด้วยค่ะ ไม่เหมือนละ หวานดีหอม
วิ่งมา
คือหอดยาย
แม่น
ยายเลยไปเก็บหอยแล้วเราสิกินกับป่นปลา
แม่น เดี๋ยวเราหนาเฮาเฮ็ดกับป่นปลาเนาะแม่เนาะ
ป่นปลาป่นปลาใส่พริกดิบซะแล้วต้มหอย
ปลาคอปลาเข็ง
แม่น
แซ่บนะแม่เนาะ ลองพี่น้อง เห็นไหมคะ ข้อยก็ยกให้เบิ่งอยู่หั่นล่ะ อุ้ย มันขาดตัวนี้หาเว้ยว่านี่เต็มเบิ่ง แซ่บเด้ค่ะ แนะนำนะคะ เมนูนี้จวดแฮง
แม่กินบักหลาย ก็ไม่กินหอย มันก็ป่นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ นี่เนาะ
กับส้มผัก
มามันเป็นขึ้นเหนือใช่ปะ
บ่ผิดหวัง เสียดายบ่มีข้าวเหนียวเนาะลืมออกมา
กินสองมื้อ
อืม
ยำปุดๆ
ยายก็มักเอาไปป่นนี่แม่ไปลาบอันนี้
ยายเราสิมักลาบ ลาบกับซุป ซุปใส่เห็ดกระด้าง ใส่ปีกล้วย
แม่เว้าถึงเห็ดกระด้างบ่ได้กินโดนดอก
ใส่ปีกล้วย ซุปหัวหอย บ่มีหอยจุ๊บก็เอาหอยนานี่ก็ได้
เห็ดกระด้างแซ่บๆ เด้พี่น้อง แต่ว่ามันหายากเด้เดี๋ยว เมื่อกี้มันเกิดอยู่ตามขอนไม้เนาะแม่เนาะ เมื่อกี้หาง่ายอยู่
ซุปไปเฮ็ดลาบ ไปอ่อม เฮ็ดได้หลายเมนู
เลิศนะแม่
เขาสิถามหลาว่าหือหยังนี่ล่ะ หือมันแซ่บ
มันยำแล้วมันกรอบ อันผู้ใดกินกับข้าวสวย หรือข้าวเจ้านี่ ผัดเผ็ดคือแม่ว่า ลองแซ่บ
แม่นเลย แซ่บบ่แซ่บเบิ่งหน้าหลาโลดพี่น้อง หน้าผู้เฒ่าก็เบิ่งได้อยู่จ้ะ ผู้เฒ่าละมอยอ้อยลอยอยู่หน้าก็เลย
แข้วบ่ดีก็อยากกิน เพราะว่า ของมัก
เป็นหยังเฒ่ามาแล้วต้องแข้วบ่ดีเลยติแม่
มัน หมอว่าแม่ แม่นอยู่แต่กี้ สิมากินน้ำแข็งกับในบักขาม
แม่นอยู่
แข้วมันเลยบิ่น พอมาฮอดสูงวัยมาแข้วมันเลยค่อยขัวออก
ตำบักหุ่งน่ะก็ตำครกหนึ่งใหญ่เลยนี่ แต่ย้านเจ้าของบ่อิ่มพี่น้อง
แซ่บเนาะ ป๊าดกินมาแม่นสิเป็น20กว่าหน่วยเนาะ
เธอดูของฉันสิ
แม่ทิ้งลงรางนำแม่
อีไม่ใครเกิดทุกอันนี้แม่
น้ำเหลียวหาอยู่
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกก็นัว
ซดน้ำปลาแดกใส่หอย
ปลาหอย
อีปูนาล่ะก็มากินดิบเด้อจ้ะ เมนูไตๆ แต่ว่า บ่กล้ากินหรอกคลิป ถ้าว่าเป็นปูนาที่มันอยู่นาเฮาล่ะกินอยู่เด้แม่
ตัวน้อย
ปูน้อยๆ แม่พี่น้อง
ๆ แล้วตำบักหุ่ง
สดๆ แม่พี่น้อง ล้างๆ ทำความสะอาดดีๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ นะแม่เนาะ หักโปะใส่หยำกรุบๆๆ เลย โอ้ย แซ่บ
กุ้ง จั่งใด๋สิสอนกุ้งอยู่นาเฮาได้
ล่ะบ่มีปัญญาดอกแม่ว่าล่ะ ตื่นสวย
สอนกุ้งได้เนาะ
กุ้งแม่ขึ้นน้ำแต่เช้าพุ้นน่ะ
มื้อใดเอา มันสิขึ้นเราฟัง
แซ่บน้อง พี่อยากกินหอยบักหลาย บวกไปละ
อ่ะ จิ้มลงมือ
เพิ่นก็เฮ็ดงามคือเพิ่นเนาะ
มันแล้วแต่โตมันจะออก บางโตมันก็บ่ออก จั่งซี้มันก็ขาดนะ
มันเนาะ มันมันพี่น้อง
มันขาด กินคักแท้
แซ่บ แม่อิ่มแม่กับนางเมื่อล่ะ บ่แม่นตอน100กิโลติบุนี่
<laughs> ซิมสองสามตัว ซิมซื่อๆนั่นหนึ่งไหม
แซ่บพี่น้อง
จนน่ะปุ้ยแล้วก็ซิมมั้ง
แซ่บ
ทายแล้วหนึ่ง
แซ่บพี่น้อง หลานนำเสนอเลย
ที่ว่าผมว่าเห็นกันยังไงที่จ้ะ หนูมันเต็มปากมันก็ต้องหนูไงนะมันเล่นบ้านจากหัว
หอยสดกับหอยไว้โดนอะ รสชาติมันต่างกันค่ะ
โดนตัวไหนมารู้มันนี่
พี่น้องที่เพิ่น อยู่ต่างจังหวัดคือหลานเนาะอยู่ไร่อยู่นาเนี่ย สิฮู้เลยพี่น้อง หอยสดกับหอยไว้นาน รสชาติมันต่างกันถ้าหอยไว้ใหม่ๆเนี่ยพี่น้อง ขึ้นมาใหม่ๆมันหวานเนาะแม่เนาะ
ความแซ่บตัวนี้จ้ะแซ่บอีหลีแซ่บ ขอโทษ
มันสิบ่หยาบ
ความจะไม่มีใครแล้ว
มันสิดังกึดๆแล้วมันรสชาติหวาน
พี่น้องจ้า บรรยากาศหนาหนาวแล้วนะจ๊ะดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะยังไม่เป็นหวัดเหมือนหนูพักผ่อนให้เพียงพอนะจ๊ะ ต้องแต่สองคนหนูไปนอนคนเดียวนอนนะจ๊ะดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะมันกินเกี่ยงกินแซ่บกินนัวต้องของพอสอนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะสำหรับคลิปนี้แหละพี่แม่ไม่ได้ยังไงนะจ๊ะ
เผ็ด
แม่นั่งให้กำลังใจหลาเอา
หน้าด้วยจ้ะคลิปนี้ไปแล้ว
น้ำบะมิดเด้
จ้า
เอาบักแตงมากินเลยค่ะคุณแม่
อ๋อเปลี่ยนไงแหละ
บ่เป็นหยัง คุณแม่เพิ่นกินเผ็ดบ่ได้แต่ลูกหั่นสลอดแสลตำเผ็ดพี่น้อง
กินได้อยู่ ยามันหั่นตำแดง ป๊าดกินหอยมัน20กว่าหน่วย มันธรรมดาเลย
พี่น้องเพื่อ โอ้ย เพื่อบ่ไร แซ่บฮะ
อีกจัก อีกจักหน่อย
ฟังแต่เสียงหลายยามรถแม่ ขนคิงลุกข่อยหนาว อยู่ทางบ้านหนาวหนาวพี่น้อง หนาวจนน่ะเป็นไข้ โอ้ยเผ็ด เผ็ดแล้วเด้อ
ตำบักหุ่งโคกบักใหญ่ก็หมด
ป๊าด 18 นาทีข่อยแซ่บหลายพี่น้อง เอาข่อยจบแล้วเด้อไปที่นี่ มันแซ่บนะ
กินหลังไมค์เหรอ
จบคลิปนี้ก็บ่ไปให้พี่น้องนั่งกินนี่เนี่ย เบิ่งอ่ะ กินบักหลายเด้อค่ะนี่ บอกไว้เลย เยอะมาก ลาแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ อยากกินของใหม่ของสดนะคะ บ่ค้างโดน มาใหม่ๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า หอยนาหรือหอยโข่งเด้อพี่น้องเด้อ หอยนาเลี้ยงบ้านเฮาไหมพี่น้อง เลี้ยงใส่งานนาเสียงจังซี่นะ เนี่ย อู้น้ำ <laughs> นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อ ต้องไปนำกันเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดแบบว่าฉันเบื่อส้มตำแล้ว เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเด้อค่ะเด้อ หอยนาหรือหอยโข่งนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวดาจะขึ้นรูปภาพสินค้าโปรราคาให้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า สินค้านี้รับเฉพาะโอนเงินเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับอีแม่คนสวยไปแล้ว สวัสดีจ้า